เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
เราให้เธอ เอาเก็บไว้
ขอให้เธอมั่น
แทนใจเรา
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
รับไว้ได้ไหม
เราให้เธอเอาเก็บไว้
เราให้เธอ เอาเก็บไว้
แทนใจเรา
แทนใจเรา
นี่ไงรับแล้วเนี่ย ไหน
ใจ รักเธ
เก็บเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋า
คิดถึงเธอ
ไหน work
เฝ้าครวญหา
อืมลองดู
โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไ
อืม
มันเซ
ป
อีกครั้งอ่อนแอในหัวใจใหญ่โลเลอีกครั้งเปลี่ยนใจที่ต้านทาให้มีดอกไม้ให้กายอ่อนไหวให้วันใจ